มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โรงเรียนดังแจงแล้ว ปมเจอกล้องแอบถ่ายอยู่ในห้องน้ำ ประกาศจากโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล เรื่องของการชี้แจงข้อเท็จจริง จากที่มีข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ว่ามีครูที่โรงเรียนท่าเรือ นิตยานุกูลกระทำผิดในกรณีพบกล้องแอบถ่ายในห้องน้ำของโรงเรียน ทางโรงเรียนมิได้นิ่งนอนใจ ได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยทันที พร้อมทั้งรายงานเรื่องดังกล่าวไปยังต้นสังกัด เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนสอบวินัยต่อไป ทางโรงเรียนและก็คณะผู้บริหารคณะครูและก็บุคลากร รู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และจะดำเนินการเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยของนักเรียนให้มากขึ้น เพื่อความสบายใจของนักเรียนและผู้ปกครอง ขณะนี้คุณครูคนดังกล่าว ได้ยุติการจัดการเรียนการสอนหรือว่าจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนไปแล้ว ทางโรงเรียนขอชี้แจงกับทุกท่านอีกครั้ง เมื่อการสอบสวนทางวินัยเสร็จสิ้นลง ประกาศณวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ประกาศจากโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูลครั้งที่ 2 ขอชี้แจงเพิ่มเติม จากที่ประกาศครั้งที่ 1 ที่แจ้งให้เบื้องต้น ทางโรงเรียนทราบถึงความกังวลและความเป็นห่วงของผู้ปกครอง ทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจ ยึดถือความปลอดภัยของนักเรียนเป็นที่ตั้ง โดยจะดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบราชการและก็กระบวนการ ข้อ 1 กรณีพบกล้องในห้องน้ำครู อาคาร 2 ข้างห้องภาษาไทยที่อนุญาตให้ครูและก็นักเรียนใช้ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2568 โรงเรียนได้ตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริง พบหลักฐานเป็นกล้องไร้สาย ไม่มีหน่วยความจำในตัวเครื่อง ใช้การดูแบบเรียลไทม์ จากกรณีการดูกล้องวงจรปิดของโรงเรียนอย่างละเอียดแล้วไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ใดเป็นคนทำ เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก จึงได้เฝ้าระวัง สังเกตแล้วก็ติดตามต่อเนื่อง ป้องกันและหาผู้กระทำผิดครั้งนี้มาโดยตลอดเพื่อรวบรวมข้อมูลและก็หลักฐานที่ชัดเจน 2. ครั้งที่ 2 พบกล้องในห้องน้ำภายในห้องพักครูเกษตร อาคารเกษตรเป็นคนละที่กับที่เกิดเหตุ ทราบเรื่องตอนบ่ายวันที่ 8 กรกฎาคมได้พูดคุยแล้วก็หาข้อมูลกับทางนักเรียนและผู้ที่พบกล้องไว้เป็นหลักฐาน 3. วันที่ 9 กรกฎาคมเวลา 8:30 น.ตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริง หลังเก็บหลักฐานจากนักเรียนผู้พบและผู้ถูกกล่าวหาเบื้องต้น ได้ข้อมูลและก็หลักฐานเป็นที่เรียบร้อยและเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น ผู้ถูกกล่าวหาให้ข้อมูลว่าไม่มีการบันทึกภาพใดๆไว้ และไม่มีภาพหลุดหรือว่านำไปเผยแพร่ที่ใดทั้งสิ้น 4. วันที่ 9 กรกฎาคม 11:30 น.นำข้อมูลและก็หลักฐานทั้งหมดส่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา และเขตพื้นที่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน วินัยผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดและนัดหมายวันสอบสวนเป็นที่เรียบร้อย 5. ผู้ถูกกล่าวหาจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมใดๆของโรงเรียน ช่วงเวลาที่กำลังสอบสวนหาข้อเท็จจริง ถ้าทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินงานสอบสวนวินัย แล้วแจ้งให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนทราบอย่างเร็วที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ